สวัสดีครับ ป้อแม่ปี้น้อง คุณผู้ชมตี้ฮักทุกท่านครับ มาดูก๋านอันสอย เขาเรียกว่าเอาใบตองแบบตางภาคเหนือบ้านเฮาครับ เพื่อจะเอาไปห่อทำขนมครับ มาผ่อกั๋นเลยครับ นี่ครับ เครื่องมือผมครับ นี่ครับ คุณผู้ชม นี่คือเครื่องมือผมนะครับ <laughs> เนี่ย คลิปนี้ก็ขอลาคุณผู้ชมตี้ฮักไปก่อนนะครับ โอกาสหน้าปะกั๋นใหม่ครับ บ๊ายบายครับ